ชอบสีอะไรจ๊ะ
สีเอ้ย
เราดีๆ ชอบสีอะไร
สีแดง
สีแดง โอเค มีเวลาให้ 30 วินาที หยิบเยลลี่ในร้านที่เป็นสีแดง หยิบเท่าไหร่ก็ได้ แต่ใน 30 วินะ หยิบได้เท่าไหร่เอาไปเลยเดี๋ยวจ่ายให้
โอเค ชัวร์นะ
ชัวร์พร้อมปะ
ไหวไหม
ไหว
โอเคได้พร้อม
พร้อมไหม 1 2 3เริ่มเลย โอ้ย
มันหนึบอยู่นะทุกคน
ใจคอนี่คือแบบอุ้ยอุ้ย 17 16 15แล้ว15กดบ้างไหมกดไหมอุ้ย10
มันหนึบอยู่นะ
วิแล้ว18อุ้ย6 4 3 2 1หมดเวลา
สีแดงอยู่ไหนสีแดงไหม กูเยอะมาก
พอไหม
ไม่พอ
ตังค์ในบัญชีกูพอไหมโอ้โหฉ่ำมากแม่เดี๋ยวไปคิดตังค์กันไป
ทำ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 
แต่โชคดีนะ2 กรัมแค่1 บาทจ้า
โอเคโอเคได้อยู่
สบาย ถุงน่ารักมากเอาไปเลยจ้า
ถุงใหญ่มาก